แพรวทานิกานะคะดีไซเนอร์ชื่อดังเจ้าของแบรนด์ VATANIKA ค่ะจัดทำหน้ากากอนามัยจำนวน 1,000 ชิ้น ที่ถูกออกแบบเรียบหรูดูดีตามแบบฉบับของ VATANIKA โดย 200 ชิ้นแรกนะคะได้มีการเย็บถวายพระและสามเณรที่วัดธรรมมงคล และส่วนที่เหลือได้นำไปแจกที่ร้าน VATANIKA ทั้ง 3 สาขาค่ะโดยคุณแพรนะคะได้มีการเผยถึงที่มาของโปรเจกต์สำคัญนี้กับเราค่ะว่าเห็นคนที่ออฟฟิศเนี่ยบ่นเรื่องของการหาหน้ากากว่ายากมาก ราคาก็สูง เลยคุยกับทางทีมงานนะคะว่าทำขึ้นมาให้คนออฟฟิศใช้ก็เลยดีกว่า เลยหาผ้าที่มีอยู่เนี่ยมาทำกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็คิดว่าไหนๆก็ทำแล้วก็ทำเผื่อคนอื่นด้วย เราก็ใช้ผ้าที่มีอยู่คัดเลือกอันที่สามารถใช้ได้เหมาะสม ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอิตาเลียนลินินค่ะ มีการปริ้นลายพิเศษไว้เลยมีสีสันอยู่ 5 แบบตามผ้าที่เรามี แล้วก็เหมาะสมด้วยคุณสมบัติทั้งหมดที่น่าจะใช้ได้ค่ะเราใช้เวลาทั้งหมด 1 อาทิตย์ในการผลิตเข้าใจว่าอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าหน้ากากอนามัยที่โรงงานผลิต แต่ก็คิดว่าดีกว่าไม่มีอะไรใส่เลย ก็พยายามช่วยเท่าที่จะช่วยได้ค่ะ
ด้านของพี่หมูอาซาว่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ตระหนักถึงวิกฤตไวรัสนี้เช่นกัน ตอนนี้ครับได้ทำการปรึกษาเพื่อนๆดีไซเนอร์แบรนด์ต่างๆ แล้วก็หน่วยงานที่ดูแลเรื่องการใช้ผ้าเพื่อทำการผลิตต่อไป ส่วนทางคุณพายพัทริยานนครที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านหลังจากไปเล่นสกีที่ญี่ปุ่น ตอนนี้ครับก็ใกล้ครบกำหนด 14 วันแล้ว เจ้าตัวโพสต์ข้อความยืนยันความปลอดภัย และวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก็จะออกมาทำงานตามปกติครับ